เออยายหอมนี่ดีนะรู้จักพาลูกพาหลานมาเข้าวัดเข้าวาให้รู้จักพระจักเจ้าทำบุญสุนทานกันไว้อะดีแล้วนะโยมนะเออเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวอะเข้าวัดเข้าวาซะมั่ง ทำสิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆก็จะตอบสนองโยม มันไม่เหมือนหนุ่มสาวสมัยนี้ มันไม่รู้จักวัดจักวาไม่รู้จักพระจักเจ้า นอกจากจะไม่เชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็ยังจะมั่วสุมกันเสพยาเสพติดทำผิดกฎหมายทำให้บ้านเมืองต้องมีปัญหา
เออหลวงพ่อครับพูดถึงปัญหาครับ ผมก็มีปัญหาจะมาถามหลวงพ่อครับ
เออมีปัญหาอะไรถามมาเลย
พระนอนอ่ะมีที่ไหนมากที่สุดครับ
พระนอนมีที่ไหนมากที่สุด เอ้าก็แถวจังหวัดสิงห์บุรีไง
ว้ายไม่ใช่เลย
เฮ้ยพระนอนมีที่ไหนมากที่สุด
โรงพยาบาลสงฆ์
โอ้โห เฮ้ยอันนั้นมันพระป่วยเว้ย
ว่าป่วยแล้วนอนหรือเปล่าล่ะ
ไม่ป่วยเขาไม่นอนหรอก ไอ้เจ้านี่นี่
หลวงพ่อครับผมก็มีปัญหาครับ
เอาปัญหาอะไรบ้าง
อ่าผมอยากจะถามว่าพระอะไรมีหนวดมีเขาครับ
มีหนวดมีเคราพระธุดงค์อะสิ
ผิดครับ
พระอะไร
พระนะแจ๊ะ
อะไรวะ
แพะนะจ๊ะ
นั่น ชัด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  เจ้าพวกนี้นี่
อะไรของพวกมึงไง
เออ
สันดาน
สอนเขามั่งเออเตือนเขา
เป๋ยังขยับอีกมึงนี่
พระอะไรหลังแอ่น
พระหลังแอ่นก็พระอาพาธสิวะ
ผิด
พระอะไร
พระยะค่ะ
ไอ้เจ้าพวกนี้นี่มาเล่นกับพระกับเจ้าไม่รู้จักบาปจากกรรมแบบนี้จะไปได้ที่เดียว
ที่ไหนครับ
ไปลงนรกสถานเดียวกันสิวะ เจ้าพวกนี้นี่ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย ใครตดไปเนี่ย บอกมานะฮะ
ใครวะ
ฉันเองจ้ะ
นั่นไงได้ไง เนี่ยยาย ต่อหน้าพระต่อหน้าเจ้าเนี่ยฮะทำไมทำอย่างนี้เนี่ยฮะ
สั่งสอนเลยนะมึง
แก่แล้วแก่เลยดูสิ
เออ
ชีวิตเนี่ยจะมีอะไรดีบ้างไหมเนี่ยฮะตดโคตรเหม็นเลย
มีแต่กลิ่นทุเรียนกลิ่นชะอม ใครอีกเนี่ยฮะเอาอีกแล้วเลยเจ๊หอม
มีเบิ้ลเลยอืม หนักกว่าเดิมอีก
เฮ้ย ขับเปล่านะเว้ย
อ้าว
แล้วใคร โอ้โหนางหนู ถ้าตดขนาดนี้ก็ขี้ซะเลยที่เฮ้ย ไปเลยไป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 
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ห้องน้ำโน่น
ดูแลดูแลดูแล
ใส่กระเพาะขี้เต็มเลย
เนี่ยนะ ผู้หญิงสวยยิ่งตดเหม็น
ชาชาชา ที่ผู้หญิงยิ่งสวย เอ็งบอกว่ายิ่งตดเหม็น แล้วที่ข้าตดอ่ะ เอ็งบอกว่าไม่มีอะไรดีเลย อย่างนี้มันสองมาตรฐานชัดๆนี่หว่า
ทำไม ยายชอบเล่นการเมืองหรือไงสองมาตรฐานนะฮะ